ตลอดทั้งวันวันนี้ก็ได้เห็นผู้นำของ 21 เขตเศรษฐกิจที่ยืนยันว่าจะเดินทางมาร่วมประชุมในไทยได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะรวมถึงตัวแทนของผู้นำและแขกพิเศษที่ได้เห็นว่าเดินทางมาถึงแล้วก็คือประธานาธิบดีสี จิ้นผิง นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์และผู้นำชาติอื่นๆนะคะผู้นำฟิลิปปินส์และแขกพิเศษอย่าง ผู้นำของฝรั่งเศสก็เดินทางมาถึงแล้วด้วยแต่อีกด้านหนึ่งที่น่าจะเป็นที่จับตามองมากที่สุดก็คือการพบกันระดับทวิภาคีของนายกรัฐมนตรีไทยกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็จะได้เห็นการรวมตัวกันของบรรดาผู้นำเอเปกที่มาร่วมประชุมกันในประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ค่ะแต่วันนี้ในช่วงเย็นที่มีการนัดหารือกันของ CEO Summit ทางผู้นำจีนไม่ได้ไปร่วมงานโดยระบุว่าติดภารกิจหลายเรื่องค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมภริยาและคณะรัฐมนตรีร่วมกันต้อนรับสี จิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาเนื่องในโอกาสเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 ค่ะ การพบกันครั้งนี้จะมีถ้อยแถลงร่วมที่สำคัญเพื่อสะท้อนถึงการขับเคลื่อนสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนในโอกาสครบรอบ 10 ปีความสัมพันธ์หุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านในปี 2565 นี้ และการเตรียมการสู่การครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่าง 2 ประเทศในปี 2568 ขณะที่ประธานาธิบดีสหพันธรัฐรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน ไม่ได้เดินทางเข้ามาร่วมประชุมเอเปกด้วยตนเองนะคะได้มอบหมายให้นายอันเดรเบโลอูซอฟรองนายกรัฐมนตรีสหพันธรัฐรัสเซียคนที่ 1 เป็นตัวแทนเดินทางมาถึงไทยโดยมีนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขต้อนรับ นอกจากนี้ผู้นำสมาชิกเอเปกเดินทางมาเยือนอีกหลายคณะเช่นจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดา จอห์นลีคาชิวผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์และฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครงในฐานะแขกพิเศษของเอเปกมาถึงไทยเมื่อค่ำวานนี้ค่ะโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเดินทางไปต้อนรับ การเดินทางเยือนไทยของมาครงในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของประธานาธิบดีฝรั่งเศสในรอบ 16 ปีค่ะ ขณะที่ที่เวที APEC CEO Summit 2022 ตามกำหนดการช่วงเย็น ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงจะต้องขึ้นปาฐกถา แต่สุดท้ายก็ยกเลิกไปนะคะ เพราะว่าภารกิจค่อนข้างแน่น แต่ได้เตรียมคำปราศัยล่วงหน้าโดยเน้นเรื่องสันติภาพและความร่วมมือทางเศรษฐกิจ สำหรับการจัดงานประชุมวันแรกนายพจน์ อารามวัฒนานนท์ประธาน APEC CEO Summit 2022 ระบุว่ามีผู้นำจากเขตเศรษฐกิจและผู้นำทางความคิดมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองที่เป็นประโยชน์ จะเป็นตัวสะท้อนไปยังเขตเศรษฐกิจต่างๆ เพื่อทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น และวันพรุ่งนี้การประชุม APEC CEO Summit 2022 ยังเหลืออีก 1 วัน ไฮไลท์อยู่ที่ผู้นำเขตเศรษฐกิจเช่น ประธานาธิบดีฝรั่งเศส ซึ่งครั้งนี้เดินทางมาในฐานะแขกพิเศษของรัฐบาลไทยนะคะ ขณะที่การชุมนุมคู่ขนานเวทีประชุมเอเปกวันนี้เข้มข้นมากขึ้น ผู้ชุมนุมกับตำรวจเผชิญหน้ากันที่แยกอโศกมนตรี โดยไม่มีเหตุรุนแรง มีเพียงการกดดันจากทั้งสองฝ่ายในช่วงเวลาสั้นๆ กลุ่มนี้เป็นผู้ชุมนุมเคลื่อนไหวอิสระใช้ชื่อ What's Happening in Thailand โดยอ้างเหตุผลว่าการชุมนุมก็เพื่อเดินเท้าไปยื่นหนังสือต่อผู้แทนจัดการประชุมเอเปก ขณะที่ตำรวจควบคุมฝูงชนตั้งกำลังสกัดเตรียมพร้อมตั้งแต่เช้า พยายามผลักดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นไปบนทางเท้าหน้า MRT สุขุมวิทและ BTS อโศก พร้อมประกาศให้ยุติกิจกรรม ตำรวจเชิญตัวนายเจษฎาศรีปลั่งตัวแทนกลุ่มเคลื่อนไหวไปเจรจา ก็เกิดการแย่งป้ายกิจกรรมนะคะ ต่อมาตัวแทนผู้ชุมนุมส่งตัวแทนเข้าเจรจากับตัวแทนฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐขอเข้าพื้นที่ ไปยื่นหนังสือต่อผู้แทนการประชุมเอเปกแต่ว่าการเจรจาไม่เป็นผลทำให้ผู้ชุมนุมอ่านแถลงการก่อนฉีกใบแถลงการทิ้งจากนั้นจึงได้แยกย้ายกัน ส่วนการชุมนุมคู่ขนานที่ลานคนเมืองของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรหยุดเอเปก 2022 วันที่ 2 โดยกลุ่มจนะรักถิ่นและกลุ่มเครือข่ายประมงพื้นบ้านภาคใต้ปราศัยมีเนื้อหาที่พยายามบอกว่าการประชุมเอเปกไม่ได้ทำเพื่อภาคประชาชนขาดการมีส่วนร่วมหยิบยกเรื่องการจัดพื้นที่ทรัพยากรป่าชายเลนภาคใต้กว่า 1,300,000 ไร่ขึ้นมา พร้อมอ้างว่ารัฐเตรียมให้นายทุนเข้าไปพัฒนา